สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับ ทางช่อง YouTube ของต้อยกุดจับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาเบิ่งการโหลดบักเขือเลน โหลดให้ต่ำลง เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ ให้พี่น้องเขาโหลดอยู่ทางในหันพร้อมแล้วไปเบิ่งไอ้ทรายเขาสวัสดีครับ
มาเบิ่งครับ โอ้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้มาทางไหนเนาะนี่ช่องไหนนี่
โอ้ต้อยกุดจับครับผม
โอ้ครับ
เฮ็ดหยังน้อยอยู่นะ
โอ้โหลดมะเขือครับยากยากเลย
โหลดบักเขือ
มันยาวโหดยอมยาว
ยาว เก็บบ่ถึงเนาะ
เก็บบ่ถึง
อ
พันยอดยากื
ม แม่งเอาคุณยอดผู้หักบัดผู้ไปหักของเขาถิ่ม
โหลดลง โอ้อันนี้เพิ่นจ้างอารับมาเฮ็ดครับ
จ้างมาเฮ็ดเนาะ
ตัดแหนงยอดเขาถิ่ม
อืม มันก็
แหนงแหนงเบาครับตัด
โหลดจักเที่ยแล้วครับเนี่ย
โอ้เหือที่สองครับเนี่ย
เที่ยที่สองเนาะอู้หมากดกเนาะสะอ่อนเนาะ
หมากลูกหมากลูกแทงใบแทงหมากไว้นำครับ
อืมแจ้งใบไปน้ำมาท่านคุณนะ
น้ำเก็บมันจังสูงพร้อมกันนะ
อืม
แทงแหนงไปน้ำ
พึ่งพึ่งมาโหลดเนี่ยนะสวนเนี่ย
ครับผมว่าโหลด
เมื่อนี้อืมงานหลาย
งานหลายครับ ในบ้านนี่
คนนี้จะเก็บอย่างเดียวเนาะ
ช่วงนี้ช่วงทำรายได้ในจัง
อืม ช่วงนี้รายได้กบกล้วยเอาก้อน
เดี๋ยวดึงเอาครับ
อันอื่นไว้ที่หลัง
ได้ค้นหา
<laughs> อืมก็ นอดหักไปแล้วเนาะโอ้
หยอดหักหมด บ่ได้หรอก
บ่ได้อันนี้บ่ขึ้นอีกแล้วเด้นะ
บ่ขึ้นแล้วครับจังซี่สุดซ้ำนี่แหละ
อืมก็คือสุด จุดปุดซ้ำนี่
สุดพุดซ้ำนี่แหละ
อืม นี่ละพ่อแม่พี่น้อง ที่การโหลดมะเขือทำความสะอาดไปนำ
สะอาดไปนะครับ
มื้อนี้ กะขี้โหลดเลยล่ะกะขี้เช็ดจังไดอีกเก็บเตียบัดนี่
เออครับเก็บมือสองมือเก็บครับมันแดง
สองมือเก็บไว้ท่าน
เนี่ย
คุณนะ
สูตรนี้อะไรนี่
แดง
แดงสีเก็บได้เลยครับ
โอ้เขือพวงเนาะ
ครับ จังสีกับว่าในเก็บเนี่ยครับ
ใช่
ทุกสองหน่วยอย่างไปเก็บ
อ๋อสุกพร้อมกัน
ทุกบุหอมกันครับแม่งกี่ไรต้องสามสี่ขึ้นนะ
อืม สามสี่ขึ้น อืม นี่พี่น้องเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ สำหรับผู้ใดบ่มีปลาบักเขือก็เบิ่งเป็นตัวอย่างก็ได้อาจจะมี ความรู้เสริมหรือว่าอาจจะไปไปปรับปรุงในของเจ้าของก็ได้สำหรับผู้มีปลาบักเขือเรียน
แม่นครับแม่น
อืม
แต่ว่าบ้านเฮาก็โอ้จะไปตัดจังซี่เขาเจ้าสิบ่ว่า
อืม
เป็นบ้าบ่
<laughs> มันสูงแล้วก็โหลดลงให้ต่ำเนาะ
ครับ
ตัดแหนงถิ่มทำความสะอาด โอ้ก็ คือว่าหกอยู่เด้พี่น้องก็เอาบ่ทันเนาะ
บ่ทันครับบ่ทัน
อืม
มันหลายสวนครับ
หลายส่วนของกระเจ้าเทิงเทิงว่าหลายคน
โอ้ประมาณเกือบร้อยคำล้นแหละครับทั้งในบ้านน้ำ
อืมเก็บร้อยอันคำล้นนี่อันจังไดเป็นโกงบ่
ครับเป็นโรงเรือนคำพม่า
อ๋อเป็นโรงเรียนจังสีพี่น้อง
แต่แต่ที่เขาใจกัน
อืมแล้วแต่แต่ละหมองเอิ้นบ่คือกัน
ครับทั้งมองเอินโรงเรือนนะครับ
อืม โรงเรียนโรงเพาะชำไป
ทั้งมองเอินคำพม่า
อืม งามงามอยู่พี่น้อง ดอกกัด จับตลอด
หน่วยหน่วยงามอยู่ครับหน่วยงามอยู่แต่ว่าดูแลบ่ได้ขั้นไปเลย
อืม แล้วว่าทัน คนมันหน่อยช่วงนี้ต้องผลผลิตต้องมาก่อน
จังซี่ก็ พร้อมตัดครับนี่
พร้อมตัดเนาะ
เอาก็ตัดจิ้มสองหน่วยแล้วก็เอาสี่หน่วยนะ
ตัด อ่า
จังซี่
ครับผมอืมเนี่ยพี่น้อง มีจักพันนี่ครับที่ปลูกมะเขือเทศนี่
ปีนี้ปลูกสองพันครับตัดแบบเป็นพ่วงครับเก็บเก็บแบบ
อ๋อ
แบบเดียวๆนะครับ
เก็บแบบเดียวๆแบบเป็นหน่วยเป็นลูกเนาะ
ครับเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูก
ครับผม
ครับเก็บแบบเป็นพ่วงเลยสิล่ะ
อืม นี่ก็เป็นสายโยงพี่น้องเป็นเสียกนี่ละโยงมาผูก อ๋อเป็นโยงมาผูกใส่ยอดไว้เดี๋ยววันนี้อีกจักสองสามมือเฮ้ยสี่มือถ้ามันยาวเขาค่อยมาเขียนอีกเดี๋ยวนี้
ครับอาทิตย์หนึ่งกับว่าพันยอดผมยาว
อ๋อ ทีนึงว่าเขียนยอดมาพันยอดพี่น้อง
ง่ายๆครับ
งานโมหนักคือบ้านเขานะ
ก็พ่อเย็ดอยู่ครับ
ต่างประเทศเขาเนี่ย
อีสานเหมือนเฮาเย็ดให้เย็ดหน้ามากกับพ่อเย็ดอยู่
อืม นี่พี่น้องการดูแลรักษาเขียนยอดไปน้ำ
ยอดไปน้ำ
อืม
แหงเบา
อืม ยังมีกระตัดทิ่ม นี่พี่น้องเบิ่งทางหลังเบิ่งเพิ่นเฮ็ดมา อ๋อจากสูงสูงเนี่ยพี่น้องสูงสูงลังหม่องกับทุ่มหัวยื่นมือก็มี เพิ่นก็เอาลงมาต่ำๆให้เก็บได้ง่ายแล้วก็เคี่ยนง่ายสะดวกสบายในการดูแลศัตรูพืช
ฉีดยาฉีดหยังก็ง่าย
ฉีดยาก็ง่าย นี่ก็ท่านบ่ท่านได้เคียนก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเฮ็ดอู้คู่อยู่ โอ้บ่แม่นทางหมาหมุนลังเทีย หักลงเนาะมันยาวเครื่อง
ครับมันยาวมันเฮ็ดบ่ทันครับตามรักแล้วตามรักแล้วต้องพันยอดไปหอดลวด
เครื่องต่อเครื่อง ครับ
แล้วก็โหลด
อืม
ตอนนี้มัน บ่ทัน
ครับผม นี่แหละพี่น้องขันคนบ่พอแน่นเป็นจังซี่สวนมะเขือเทศ พุ่นไอ้ทรายเฮาพุ่นอยู่ทางพุ่น เบิ่งไอ้ทรายทางพี่อีกโอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เจ้าเฮ็ดเร็วกว่าหมู่นะ
ครับผมปานใดครับ
ออกหน้าหมู่เที่ยงทีรีเลยเจ้า
ปาน มันง่ายครับมันง่าย
อืมสูตรเดียวกันเบิดบ่นี่ครับเนี่ย
โอ้ยอันเดียวกันครับ
กัดมันอยู่ที่ฝีมือไผสิทราบไผสิเร็วนะ
แม่นแม่นครับ
อืม
มันก็มีประสบการณ์มาเนี่ยจักหน่อย
ประสบการณ์ต้องมีมานำ อู้ดกดีเนาะ
ดกครับ
มันพี่น้องเอ้าอันนี้บ่เขียนเตะ
บ่ครับบ่บ่เอาวางไว้ก่อน
อืม
สูตรไม่ครับนี่มันมียอดไหม
อ๋อเขียนแต่อันมียอดอืมจีจะได้เขียนขึ้นไปทางหน้า
ว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมเนี่ยพี่น้อง
แล้วเขาตัดเนี่ยดอกจ้างเขามาตัดกันเลย
จ้างแขกมาตัดมาตัดยอดทิ่มไว้ท่านให้ตัดใบ
บ่เข้าท่าบ่เข้าท่า
เป็นอะไรอยากหัวเนาะ
สุดยอดเลยวะ
อืม
อืม
อืมโอ้อันไหนเชือกเชือกใดบ่พอบ่ถึงเฮาต่ออีก
แม่นครับ
อืม
เพิ่นบ่ให้ใส่เพิ่นให้ใส่แบบประหยัด
อืม ให้จ้างให้แบบประหยัด
อืมแม่นครับ
ต่อเชือกพี่น้องอืม
อ๋อ
เอาหันตอนเฮาปล่อยเอาลงพื้นเลยเด้มันเป็นหยังนี่
โอ้มันบ่ดีนะครับยอดยอดมันป่งออกมามันก็บ่ขึ้นมันก็สิเบิดเท่านั้นแหละครับ
อืมหน่วยก็สิบ่บ่งามบ่เป็นตากินเนาะ
แม่น
อืมนี่ล่ะพี่น้องนี่ความรู้อีกเด้นี่
อืม
ท่านปล่อยรากพื้นก็มาก็สิลาย ก็สิบ่เป็นตากินคือความคือเพิ่นว่าหั่นล่ะเนาะ
มีไฟยากแล้วขายไปราคาแล้วครับ
ครับ งั้นโอ้ยสวัสดีเนาะพุ่น เบิ่ง
แดงงามครับแดงงาม
โอ้แดงงามเด้พี่น้อง พุ่น อืมมือหนึงได้จักแถวนี่นะครับเนี่ย
โอ้ผู้หนึ่งก็ประมาณสามครับผู้หนึ่ง
สามป้าดโต บ่ธรรมดาตัวนี่โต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 
ครับแม่นแม่น บางคนก็ได้สองแล้วแต่ครับ
ไปยังชีตีไปเรื่อยๆติ
ครับแล้วแต่ความสามารถใคร
อืมเมียก็นั่งไปติ
แม่นแม่นครับโอ้
โอ้ลงคักเนาะ
ลงคักดีครับเอาท่านมันส่วนส่วนหลาย
อืม อืม มันผมว่ามันมันพอได้เก็บอีกแล้วเด้นี่ มากแดงนี่
จังว่าจังว่าว่าสิเก็บอยู่ละ รถซะก่อนว่าซั่น
โอ้โหลดแล้วกัน
ครับนายจ้างคนสั่งนี้ซะก่อน
อืม เนี่ยพี่น้องการโหลดเนาะจากสูงสูง สูงสูงยอดมันสูงสูงกับโหลดลงต่ำอันยกขึ้นในเบื้องจักบาทก็นะหัวหน้ายอดมันยาวสำใดกันเนี่ยอันที่มันบ่ทันโหลด
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยว
ยกขึ้นบางอย่างอันว่าให้พ่อพี่น้องในเบื้องคักก่อนนะอันมันยาวสำใดทันบ่ทันเขียน
โอ้โหครับ
โอ้ท่วมหัวพี่น้อง โอ้โมแมนบ่เรียนนี่เครื่องต่อเครื่องพุ่นท่วมหัวอีหลี
ครับ
บ่มีเวลามาเขียนเลย
บ่มีกับงานหลายบ่ครับกับ
โอ้ยงานเนี่ยพี่น้องสวนบักเขียเลน
คนก็น้อยโอ้
ท่านปลูกหลายเพิ่นว่ามันจังซี่ล่ะเอาบ่ทัน
บ่ดีครับบ่ดี
อืมช่วงนี้ก็ราคาดีแล้วเนาะนายจ้างก็ได้เร่งเก็บกัน
ครับแม่นแม่น
อืมอันเฮาปลูกปลูกหูกระต่ายปลูกแก้บ่
แม่นครับผูกทกไว้นะครับ
อ๋อรอบหน้ามาเฮาสิได้ทกออกมาเขียนอันมาโหลดอีก
แม่น ครับง่าย
อืมอืมผมเข้าใจว่ามันมัดตายไว้โหลด
ง่ายง่าย บ่ได้ครับมันกล้าครับ
อืมท่วมหัวพี่น้องพุ่น อ๋อก็จะเอาบ่ทัน
สูงครับครับท่านเอาท่านก็ดีครับ
เอาทันเอาบ่ทันอืม นี่แหละเพื่อนพี่น้องความรู้
อ่ะหนีบแหนงมันออกน้ำครับแต่งไปน้ำ
หนีบแหนงแต่งทำความสะอาดแล้วพี่น้อง
แม่น
พุ่นน่ะ
คักคักคัก
คักพี่น้อง โอ้แม่นผมบ่เรียนเด้ มันหักมันลงอีหลีพี่น้อง พุ่นน่ะ
ใครบุมีงานกับมาซอยด้วยครับ
อ่าลังอันกับแขกจ้างแขกมาหนีบใบว่าท่านตัดยอดนั่นก็ทิ่ม
งานหลายขนาด คุณครับเรือเบิ่งทางหูโอ้ยลายบ่คัก
ยอดกูดูอยู่อันบ่มีหอดยอดเขียนอีก
ใบกระตัดทิ่มโอ้ยคักดีว่ะพูดเลย้
โอ แขกนะก็
เอาปึกไหม ปึกคักยังวะ
ก็ผู้เข้าใจแน่บ่เข้าใจผู้บ่เคยทำการเกษตรก็มีเนาะแขก อาหรับ เพิ่นผู้มีเฮ็ดมีงานเฮ็ดซุมื้อก็สิเข้าใจแหน่ส่วนมากก็สิเป็นเด็กน้อยมาฝึกงานใหม่มาเฮ็ดงานนำพ่อกับแม่ก็สิบ่เข้าใจแหน่
ไม่เอาครับพี่น้องเลย
อืมงามงามงามครับงามงาม
อืม
ก็จะเสียจังเดี๋ยวเราเอาบ่ทัน
แม่ครับ
งามพี่น้อง
แนวท่านนี่โอ้ขักดี
งาม
สุดยอดครับ